I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนรีดผมยังไงให้ผมมี volume รีดผมยังไงให้ผมสวยนะคะ ซึ่งมีหลายคนขอดีมเข้ามาเยอะมากว่าพี่ดีมรีดผมให้ดูหน่อยค่ะ รีดผมยังไงคะทำไมสวยจังนะคะ ดีมก็เลยจะมาทำให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งมีหลายคนขอเข้ามาเยอะมากใน TikTok หรือในคลิปที่ดีมสอนแต่งหน้าไปนะคะ ก็มีหลายคนขอมาว่ารีดผมให้ดูหน่อยค่ะ รีดผมยังไงให้มี volume นะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ คือหลายคนถามเข้ามาด้วยว่าดีมใช้เครื่องรีดผมอะไรนะคะ ดีมจะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคน และดีมจะใช้เป็นปากแบนแบบนี้ และก็แบนแบบนี้นะคะ คือมันจะทำให้ผมเราอ่ะมี volume รีดง่ายแล้วก็สวยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ขอปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะเริ่มต้นอุณหภูมินะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาถึง สองร้อยสี่สิบ องศาเลยค่ะ คือตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ เวลารีดผมนะคะ ก็ทำให้ผมเรามี volume ด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะ หาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะคะ แค่อันละร้อยกว่าบาทเองค่ะทุกคน ของถูกแล้วก็ดีแบบนี้นะคะ ก็ต้องแนะนำแล้วก็บอกต่อกันด้วยนะคะทุกคน โอเค เราก็แกะผมออกนะคะ แล้วเราก็จะใช้หวีนะจ๊ะ ลืม เดี๋ยวขอหวีผมก่อนนะทุกคน เห็นไหมขนาด ขนาดดีไม่ได้สระวันนี้ขนาดวันนี้ดีไม่ได้สระผมนะทุกคน ผมก็ยังแบบว่า โอเค ไม่ได้บานอะไรขนาดนั้นนะคะ คือแบบคนผมสั้นเขาจะรู้ดีว่าเวลาเรามัดผมผมเราจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม คือหนึ่งที่มีอะไรมาแนะนำนะทุกคน คือการที่เราจะแบบรีดผมให้สวยมี volume อะไม่ใช่แค่เครื่องรีดนะทุกคน ไม่ใช่กับเทคนิคที่การรีดผม มันจะขึ้นอยู่กับการดูแลผมของเราด้วยนะคะ ดีมก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ซึ่งมีหลายคนถามเข้ามาว่าดีมใช้อะไร ดีมก็ไปตอบใน คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็คือดีมจะใช้เป็นซันซิลนะคะ ซันซิลจะดีมาก มันก็จะมีหลายสูตร สูตรผมสวย เร่งผมยาว แล้วก็ฟื้นฟูผมเสียนะคะ หลากหลายเลยค่ะ แต่ถามว่าดีมใช้สีอะไร ดีมจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ผมนุ่มรื่นจัดทรงง่ายนั่นเองค่ะ แล้วมันก็เวลาเรารีดผมมันก็จะแบบทำให้ผมเรามี volume แล้วก็สวยด้วยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ก่อนที่เราจะรีดเราจะปรับไฟเป็นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ปกติดีมใช้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะทุกคน แต่วันนี้นะคะดีมจะใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเลยเพื่อรีดผมให้มันมี volume ให้ทุกคนได้ดูนะคะ รีดยังไงให้สวยอันดับแรกนะคะ เราก็หวีลงมาแบบนี้ นี่น้องไม้เห็นไหม นี่ นี่นะคะ แค่รีดไปแค่ครั้งเดียวสองครั้งนะคะ คือผมก็แบบว่า ขนาดไม่วันนี้ขนาดไม่ได้สระผมหนึ่งวันนะคะ ทุกคนก็แบบผมก็ยังมีออร่าสวยแบบเป็นวอลลุ่มนะคะ เราก็รีดลงมาแบบนี้แล้วก็หักเข้าหักปลายเข้านะคะ ทุกคน เห็นไหม คือแบบนี้มันจะรีดให้ผมเราสวยมีวอลลุ่มมาก อันดับแรกเลยนะคะ นี่ดีมจะปัดจากข้างหน้าไปข้างหลัง แล้วก็จับรีดลงแบบนี้ ผมข้างในเรามันก็จะแบบสวยมีวอลลุ่มแบบนี้เห็นไหม ดีมก็จะแบบว่าหนีบพัดแบบปุ๊บหนีบลงแบบนี้ นี่นะคะ เห็นไหมแค่นี้ผมก็สวยแล้วเห็นไหมทุกคน เราก็ดีมก็จะรีดจากข้างหลังนะคะ รีดจากโคนลงมาข้างล่างแล้วก็หักลงนะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าเป็นวอลลุ่มสวย ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน คือมันดีมันเป็นสีผม ถ้าตรงนี้นะคะข้างบนนะคะ จับข้างบนแล้วก็หนีบลงมาแบบนี้แล้วก็รีดลงมาค่ะ แล้วก็หักเวลารีดลงมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวดีมจะรีดให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งจับข้างบนค่ะ รีดลงมา แล้วก็หักเข้านะคะ ก็จะเป็นแบบผมสวยมีวอลลุ่มแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้างนี้ต่อไปดีมก็จะรีดข้างนี้นะคะ คือแตกต่างกันมากเลยจากข้างนี้เห็นไหม ข้างนี้กับข้างนี้เห็นปะ คือแค่รีดผมนะทุกคนก็สามารถทำให้ผมเราสวยได้นะคะ แค่ถ้าเรารีดเป็นนะคะ ทุกคน คือถ้าบางคนรีดไม่เป็นผมจะเสียไปเลยนะดีมจะมาบอกถึงเทคนิคในการรีดผมด้วยนะคะทุกคน หนึ่งเวลาเราสระผมอะถ้าผมเรายังแห้ง ถ้าผมเราไม่แห้งหรือยังเปียกอยู่อะให้ผมเราแห้งก่อน ไดร์ให้ผมแห้งก่อนแล้วเราค่อยรีด ถ้าแบบผมเราเปียกแล้วไปรีดมันจะทำให้ผมเราแห้งและแตกปลายด้วยนะคะ อันดับแรกเลยตัดผมสั้นนะคะ ทุกคน ขับรถไปหรือนั่งรถนะคะ ถ้าผมพันกันไม่แนะนำให้หวีเลยนะคะ ต้องสระผมเท่านั้น ไม่ฉะนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบว่าผมแตกปลายแล้วก็หักขาดนะคะ มันจะทำให้ผมเราไม่สวยและเสียด้วยนะคะ ทุกคน คือ เอ้า ไม่งั้นก็ไม่ให้ออกจากบ้านไปไหนไม่ได้สิ ถ้าว่ากลัวแบบนั้น ก็คือมีนะคะ ก็คือใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เป็นหมวกแล้วก็ดึงเชือกลงไปให้เหลือแต่หน้านะคะ ผมเราก็จะไม่โดนลมละค่ะ เราก็จะรีดข้างนี้ต่อนะคะ รีดจากโคนนะคะทุกคน ข้างนี้แล้วก็ลงมาแล้วก็หักปลายมันนะคะ เห็นไหม แค่รีดไม่แค่รีดสองครั้งอะทุกคน ก็คือเครื่องรีดอะมันต้องใช้เป็นแบบนี้มันจะดีและผมสวยด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็เหลือแต่หน้าม้าที่เรายังไม่ได้รีดนะคะ เห็นไหมแค่รีดสองถึงสามครั้งนะทุกคน ดีมก็จะแบบปัดขึ้นไปแบบนี้ทุกคน เป็นเทคนิคของดีมเองนะคะ ที่มันจะแบบว่าทำให้ผมเราแบบสวยไปเหมือนอันนี้ เห็นไหม มันจะเป็นผมแบบกกเข้ามาแบบนี้มันธรรมชาติเลยอะ ผมเราก็จะสวยนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปดีมก็จะรีดหน้าม้าต่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวผมแป๊บนึง เห็นไหมดีมไม่ได้รีดผมอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รีดผมให้เราแบบผมเราสวยมีวอลลุ่มนะคะ วันนี้ดิมก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ดิมด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย